สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี แฟนๆของช่องเทพบอลทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยนะครับก็ยังกลับมาเจอเจอกับเบนเทพบอลกันเหมือนเช่นเคย มาเจอเจอกันแบบนี้ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆวันละสามคู่ในหน้าช่องมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี กันก่อนเลย ก่อนที่เราจะมารับฟังรับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลในหน้าช่องแบบนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับท่านใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือกว่าในหน้าช่องวันละสามคู่แบบนี้ อยากให้ลองเปิดอกเปิดใจนะครับก่อนอื่นเลยต้องเปิดอกเปิดใจก่อนนะครับถ้าใครอยากได้แนวทางมากกว่าในหน้าช่องแบบนี้ ในการที่จะตัดสินใจเข้าครอบครัวนะครับเปิดอกเปิดใจมาทำความรู้จักกับเบนเทพบอลมาดูบรรยากาศดีๆในหมู่บ้านกันได้ ง่ายนิดเดียวครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง หรืออีกหนึ่งช่องทางไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเบนจะปักหมุดไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นข้อความรวมไปถึงคลิกที่ลิงก์ไปดูผลงานที่เบนวางไว้ให้พี่ๆ เอฟ ซี ในหมู่บ้านกันได้เลยว่ามันแตกจริงไหมมันสดชื่นจริงไหมและที่สำคัญเลยนะครับก็ฝากไว้เหมือนเช่นเคยสำหรับท่านใดที่รับฟังรับชมอยู่นะตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพบอลทุกท่านด้วยจะได้ทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาแบบนี้มาฝากพี่ๆ เอฟ ซี กันทุกวันเลยวันนี้นะครับผมวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไม่รอช้าไปเริ่มกันก่อนในบอลยูโรสามคู่ที่น่าเชียร์วันนี้คู่แรกนะครับคิกออฟเหมือนเดิมเลย ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นกลุ่ม F นะครับจอร์เจียจะเจอเจอกับทางสาธารณรัฐเช็กคู่นี้นะครับก่อนเกมในหน้าเสือเขามองว่าเป็นทางเช็กที่เปิดมาเป็นต่อจอร์เจียคือต้องบังคับชนะจอร์เจียสถานเดียวค่อยจะเฮเต็มๆนัดแรกที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนะครับไม่มีแต้มเลยจอร์เจียแพ้ให้กับตุรกีมาสามประตูต่อหนึ่งแต่วันนั้นบอกได้คำเดียวว่ามันหยดย้อยโคตรมันกันเลยทีเดียวสำหรับจอร์เจียกับตุรกีในวันนั้นนะครับแพ้ให้กับตุรกีมาสามประตูต่อหนึ่งส่วนทางสาธารณรัฐเช็กนะครับแพ้ให้กับทางโปรตุเกสมาสองประตูต่อหนึ่งแต่ก็สู้ได้แบบสูสีวันนี้มาเจอเจอกันนะครับทั้งสองทีมหลังชนฝาทั้งสองทีมต้องการแต้มมากแต่เขามองว่าด้วยคุณภาพนักเตะด้วยคุณภาพทีมวันนี้จอร์เจียเพิ่งมาเล่นทัวร์นาเมนต์รอบสุดท้ายบอลยูโรเป็นครั้งแรกประสบการณ์น่าจะยังไม่มีเท่าไหร่คู่นี้ด้วยโจทย์ด้วยกระแสที่เปิดมารวมไปถึงผลงานและฟอร์มการเล่นและก็คุณภาพทีมคุณภาพนักเตะเบนยังมองว่าเป็นทางเช็คที่เก๋าเกมเป็นทางเช็คที่ประสบการณ์ดูดีกว่าคู่นี้เชียร์เช็คจะเบียดชนะแล้วเก็บสามแต้มแรกได้ในทัวร์นาเมนต์ไปครอบครองลุยกันต่ออีกหนึ่งคู่ในกลุ่ม F นะครับคิกออฟเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น จะเป็นทางตุรกีเจอเจอกับทัพฝอยทองโปรตุเกสก่อนเกมในหน้าเสือเขามองว่าเป็นทางโปรตุเกสที่ดูดีกว่าอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่าแรงกิ้งโลกหรืออะไรหลายๆอย่างวันนี้เปิดต่อตุรกีมา ศูนย์ จุดเจ็ดห้า แล้วมีการปรับไหลขึ้นเป็นหนึ่งช่วงตัวด้วย โจทย์ของโปรตุเกสวันนี้ต้องชนะตุรกีสถานเดียวค่อยจะได้เฮ แต่ได้เฮแค่ครึ่งเสียงเท่านั้น ถ้าอยากเฮเต็มเสียงโปรตุเกสวันนี้ต้องทำประตูทะลุหนึ่งประตูขึ้นไป ค่อยจะเฮเต็มเสียง เรามามองจาก head to head ที่เจอเจอกันก่อนนะครับ นัดล่าสุดที่เจอกันในเวิลด์คัพกลางปี เป็นทางโปรตุเกสที่ชนะตุรกีสามประตูต่อหนึ่งเจอกันมาสามครั้งสามคราวโปรตุเกสชนะตุรกีสองครั้ง แล้วตุรกีชนะโปรตุเกสหนึ่งครั้ง ส่วนผลงานในนัดล่าสุดทั้งสองทีมเก็บได้สามแต้มทั้งสองทีมเลย ไม่ว่าจะเป็นตุรกีกับทางโปรตุเกสคู่นี้ถ้าเราเทียบดูจากกระแสนะครับ กระแสคู่นี้มองอยู่ที่ตุรกี แต่ด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นรวมไปถึงคุณภาพนักเตะสตาร์ดังๆ ก็ต้องมองอยู่ที่โปรตุเกสคู่นี้เบนขอเลือกเชียร์สองมุม เลือกเชียร์ตุรกีจะมีแต้มเป็นอย่างน้อย เพราะยังมองว่าถ้ามองจากผลงานและฟอร์มการเล่นนะครับในนัดแรกที่เจอกับจอร์เจีย ผลงานของทางตุรกีค่อนข้างที่จะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมาก ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพแนวรุกรวมไปถึงสมดุลในเกมด้วย คู่นี้เชียร์สองมุมเลือกเชียร์ที่ตุรกีสวยจัดๆ เสิร์ฟและมองกันต่อในคู่ที่สามที่น่าเชียร์ในกลุ่ม E นะครับระหว่างเบลเยียมจะเจอเจอกับทางโรมาเนีย คู่นี้ก่อนเกมในหน้าเสือเขามองว่าเป็นทางเบลเยียมที่เปิดมาเป็นต่อโรมาเนีย วันนี้โจทย์ของเบลเยียมต้องบังคับชนะเก็บสามแต้มให้ได้ แล้วต้องทำประตูทะลุหนึ่งประตูขึ้นไป ค่อยจะเฮเต็มๆ นัดแรกที่ผ่านมานะครับโรมาเนียชนะยูเครนมาด้วยสกอร์ที่สุดยอดมากคือสามประตูต่อศูนย์เก็บสามแต้มมาได้ แต่เบลเยียมนะครับคือการเซอร์ไพรส์หนักมากแพ้ให้กับสโลวาเกียมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นัดนี้บอกได้ตามตรงว่าเบลเยียมต้องลุกหนักเลยก็ว่าได้ เพื่อต้องการประตูแล้วเก็บสามแต้มให้ได้ แต่เรามองข้ามโรมาเนียไม่ได้หรอกครับว่าเพราะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากในการเจอกับยูเครนเรามามองจาก head to head ที่เจอเจอกันก่อน ย้อนกลับไป สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับในบอลกระชับมิตร สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับในบ้านเบลเยียมเบลเยียมชนะโรมาเนีย หนึ่งศูนย์ ในบ้านโรมาเนียโรมาเนียชนะเบลเยียม สอง ประตูต่อหนึ่ง คือเอาจริงๆ head to head ที่เจอเจอกันมองอะไรไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเจอกันย้อนกลับไปปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง แล้วยุคนั้นก็ไม่เหมือนยุคนี้ด้วย กับผลงานของเบลเยียมต้องบอกว่าในนัดแรกเปิดทัวร์นาเมนต์ทำผลงานไม่ดีนักแพ้ให้กับสโลวาเกียมา ด้วยคุณภาพนักเตะคุณภาพทีมแล้วก็ต้องยกให้เบลเยียมวันนี้เป็นหลังชนฝา คู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เบลเยียมหนึ่งประตูมีให้เห็นแน่นอนรอประตูที่สองประตูที่สามเพื่อเฮเต็มๆได้เลย นี่คือสามคู่บอลยูโรที่น่าเชียร์วันนี้ในวันเสาร์ห้ามเหงากันโดยเด็ดขาดนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่แรกรอบเวลา สองทุ่มนะครับจอร์เจียเจอสาธารณรัฐเช็กคู่นี้เบนให้เลือกเชียร์เช็คได้เลยประสบการณ์ความเก๋าดูดีกว่า คู่ที่สองตุรกีเจอกับโปรตุเกสคู่นี้เลือกเชียร์สองมุมแนะนำเลือกเชียร์ที่ตุรกีผลงานกำลังโดดเด่นเลยแล้วปิดท้ายสวยๆให้เลือกเชียร์ที่ปีศาจแดงดำเบลเยียมนะครับปีศาจแห่งยุโรปแต่ว่าเชื่อว่านัดนี้จะทำผลงานได้ดีกว่านัดแรกนัดเปิดทัวร์นาเมนต์นะครับนี่คือสามคู่ในบอลยูโรที่น่าเชียร์ชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกนะครับวันนี้จะเป็นวันที่ดีของพวกเราโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว